ทีมอากาศอำนวยหรือว่าอากาศอำนวยจะประคองกันเข้ารอบสู่รอบชิงชนะเลิศถ้วยกอประเภทชายเล็กต้องจับตามองครับเป็นเที่ยวสุดท้ายแล้วสำหรับวันนี้อัดให้ดีอัดให้เต็มพิกัดอัดให้เต็มสูบอัดให้ลึกๆอัดให้ยาวๆก้มต่ำๆยวงยาวสาวลึกเบียดขึ้นมาเบียดขึ้นมาปลาซิวปลาสร้อยปลาเล็กปลาน้อยทั้งหลายหนีหนีหนีออกไปหนีออกไปมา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 อัดแรงขึ้นมาเทพรัตนากรจากวัดทุกเทพรัตนากรเจ้าแม่ตะเคียนทองพรปูตาพรปูตามาหน่อยมาหน่อยพี่น้องพลแก้วพี่น้องพลแก้วต้องเชียร์พี่น้องพลแก้วต้องเชียร์เทพรัตนากรเจ้าแม่ตะเคียนทองพี่น้องอากาศอำนวยต้องเชียร์จะเชียร์ใครจะถือหางฝ่ายใดตามสบายจ้า
โอ้ยไม่รู้ใครเป็นใครโอ้ยไม่รู้จะเชียร์ใครแล้วครับพี่น้องครับตอนนี้ยังคู่ขี้สูสียังคู่ขี้สูสีดูหัวเรือดูหัวเรือยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกอัดกันตัวนี้เหมือนตลบกบลงน้ำแต่กระจุยกระจายมาแล้วครับหายบทหายเบียดหายเสียดหายสีเข้าเกียร์หนึ่งถึงเกียร์สองของถึงเกียร์สามตามด้วยเกียร์สี่ไปขึ้นมาไปขึ้นมาไปขึ้นมา เริ่มจะหนีแล้วลูกที่สามลูกที่สามเริ่มจะหนีแล้วจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่เพราะว่าต้องถามเรือลูกที่หนึ่งตอนนี้อยู่ในร่องน้ำที่หนึ่งตอนนี้ไล่ตะคุบกอดคอหอมแก้มได้หรือไม่ได้
เอาละครับท่านผู้ชมครับสำหรับเที่ยวนี้ครับท่านผู้ชมบีบหัวใจเสียเหลือเกินครับบีบหัวใจท่านผู้ชมเสียเหลือเกินรูหนึ่งกับรูที่สามครับพรปูตาครับมาแล้วครับพรปูตามาจากไหนไม่มีกระจับเทพรัตนากรครับทันหรือไม่ทันเทพรัตนากรทันหรือไม่ทันครับพรดวงปูตาครับมาแล้วครับเอาดาวสาวเลือกเริ่มเคาะขึ้นมาหนีขึ้นมาประมาณครึ่งตัวครับพรปูตาครับมาแรงครับมาแล้วแล้วก็ปล่อยให้หัวเรือไหลเข้าไหลเข้าแล้วก็พรวดเข้าเส้น
เข้าเส้นชัย
ชัย พี่น้องแถวบ้านนาโพ
ไฟใหม่อีกแล้ว
พี่น้องบ้านนาโพพี่น้องบ้านนาโพพรดวงปูตาชูไม่พายหน่อยครับ มิดและก็จะหดเสยอยู่บนใจ
เจ้าแม่ตะเคียนทองครับ
โอ้ยเขาก็ย่ออยู่ดิ
ผลการแข่งขัน
ได้การ
สงสัยจะไปเอาถ้วยขอแล้วเจ้าแม่ตะเคียนทอง
อย่างไม่เป็นทางการครับ เที่ยวที่ 30 ครับชายรุ่นเล็ก 30 ฝีพาย
โอ้ยพี่น้อง
ในรอบรองชนะเลิศนะครับ
บ้านนาโพบ้านนาโพ
เข้าอันดับ 1 ครับ เที่ยวที่ 29 นะครับ แก้ไขนะครับ เข้าอันดับ 1 ครับพรปู่ตาครับ อันดับ 2 เทพรัตนากร อันดับ 3 เจ้าแม่ตะเคียนทองครับ
ครับขอบคุณครับพี่น้องทางตำบลบ้านแป้นโดยเฉพาะพี่น้องทางน้ำพุครับถือว่าเป็นเรือใหม่ครับแต่ว่าท่านทำ